สวัสดีครับพี่น้องลูกเสือนะฮะวันนี้เดี๋ยวก็
สวัสดี
เราจะมาแนะนำ
ใช่ค่ะแนะนำ
ฐานกิจกรรมการจัดการค่ายในช่วงที่เราจะมาวันพรุ่งนี้ก็ในช่วงบ่าย
เป็นกิจกรรมแรกของเรา
ใช่เพราะนั้นก็
ค่ะเป็นกิจกรรมแรก
คลิปนี้ที่จะทำเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับให้พี่น้อง ผู้บังคับบัญชาลูกเสือแต่ละท่านที่จะทำหน้าที่เป็นวิทยากรประจำฐาน
ค่ะ
นะครับในการที่หาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปนะครับ โดยเฉพาะฐานแรก
ค่ะ อ่ะ
นะครับฐานแรก ก็เป็น อุปกรณ์ชาวค่ายนะครับอุปกรณ์ชาวค่ายในการอยู่ค่ายพักแรมอะไรต่างๆก็จะมีเรื่องของ อุปกรณ์ในการ อำนวยความสะดวกให้กับผู้อยู่ค่ายพักแรมไม่ว่าจะเป็นสายไปทางนู้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะทำอาหารประกอบอาหาร นะฮะ มี ที่ใส่ขยะนะครับสำรองฟืน นะที่วางเครื่องมือ นะเครื่องใช้นะครับในการอยู่ค่ายพักแรมนะ
ค่ะก็จะมี วาง
ฮัลโหล
อุปกรณ์ต่างๆนะคะก็จะมีโต๊ะกินข้าวตรงนี้นะคะมีโต๊ะกินข้าวมีราวตากผ้า นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ฐานนี้นะคะก็คือ
ต้องใช้ข้อมูลอะไร
จะต้องอธิบายเกี่ยวกับวิธีการจัดการค่ายทั้งหมด นะคะว่าเราเวลาเราไปออกค่ายหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้อง มีการ สร้างของพวกนี้ขึ้นมาเพื่อที่ใช้ในการจัดการค่ายของเราอันนี้คือฐานที่หนึ่งของเรานะคะเดี๋ยวต่อไปไปที่เต็นท์และสมอบก
ลำดับต่อไปนะครับถ้าไม่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้เลยนะครับในการอยู่ค่ายพักแรม โดยที่ ในการสร้าง นะครับสิ่งปลูกสร้างหรือว่ามีการยึดโยงต่างๆต้องใช้ทักษะทางด้านงานลูกเสือเนี่ยมาใช้นะครับก็คือ เกี่ยวกับสมอบกนะครับเกี่ยวกับสมอบกแล้วก็ในการ กางเต็นท์นะเขาเรียกว่าฐานนี้ฐานเต็นท์และสมอบกนะครับซึ่งสอดคล้องกันต้องใช้ระบบยึดโยงผูกรั้งซึ่งกันและกัน
อันนั้นก็คือเป็นแบบที่ใช้กับเต็นท์จริงๆแต่อันนี้คือขยายขึ้นมาให้เห็นว่า
นะครับ ใช่ ครับในรูปแบบการใช้งานว่าความเบาหรือหนักมากน้อยแค่ไหน
ใช้แบบไหน ใช่ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วมันสมอบกมันมีตั้งหลายแบบนะอันนี้มาไม่ครบ นะครับ แบบแรกนี่ก็จะเป็นพวก แบบ สมอแบบเชือกปมนะครับผูกปมเชือกแล้วก็ฝังลงดินแล้วก็ตอก นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะล่ำวัวล่ำควายมั้งฮะอย่างเงี้ย นะฮะดึงไม่ออกเงี้ยนะครับก็ใช้ผิวดินในหน้าดินในการที่รับแรงนะครับ ต่อไปก็แบบ สมอเดี่ยว นะครับ ก็ไม้ปักแล้วก็ดึงล้างเอานะฮะอันนี้แบบ1 1 1นะครับ1 1 1นะก็จะเป็นการถ่ายแรงรับน้ำหนักก็ได้มากกว่าแน่นอนนะครับ ได้รับน้ำหนักได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นการรับแรงดึงที่มากกว่านะครับ ก็3 2 1นะฮะก็รับแรงตัวแรกจะรับแรงเยอะนะครับ ก็ถ่ายน้ำหนักไปที่ตัวต่อไป อันนี้ก็เป็นแบบขอนขวาง นะครับขอนขวาง ในการสาธิตเนี่ยก็จะมีการผูกล้างอะไรต่างๆนะการดึงให้มันตึงเนี่ยมันรับน้ำหนักได้จริงนะรับแรงดึงได้จริงๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่เราไม่ได้ตั้งก็คือสมอบกแบบธรรมชาติ ผูกกับหินที่ติดอยู่กับพื้น ผูกกับต้นไม้นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าสมอบกแบบธรรมชาตินะครับเมื่อกี้ฐานที่1ก็เป็นอุปกรณ์ชาวค่าย
ค่ะ
ฐาน2ก็จะเป็นเต็นท์และสมอบก
เป็น เต็นท์และสมอบก
นะในการเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของทักษะทางด้าน เงื่อนเชือกค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตว่า กางเต็นท์ต้องเลือกทำเล เลือกทำเลที่ตั้งนะบริเวณรอบเต็นท์เนี่ยควรจะอยู่อย่างไรห่างจาก ต้นไม้ เนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ที่ดอนนะครับ ไม่อยู่ในที่ลุ่ม นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของ อะไรนะ รังมดรังปลวกอะไรต่างๆนะครับ พื้นที่ก็ต้อง จัด เคลียร์พื้นที่ให้มันราบเรียบเพื่อเราจะได้นอนได้สะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการ
อันนี้ ทำบุกเบิก
ฐานบุกเบิกนะครับ เป็นกิจกรรมในช่วงวันที่ 2นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันแรก ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย 3-4 ฐานเนี่ย
ฐานต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นฐาน เกี่ยวกับสุขาภิบาลในการอยู่ในการสร้างค่ายนะครับ ในการสร้างค่ายต่างๆเนี่ย นะครับ ลูกเสือจะเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำ อุปกรณ์ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหลุมเปียกหลุมแห้ง นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หลุมเปียกหลุมแห้ง แล้วก็มีปิดฝาปิดเพื่อป้องกันสัตว์อะไรลงไป หรือว่าแมลงที่ลงไปตอม
หรือมาขุดคุยเอาไป
ครับนะฮะ หลุมเปียกหลุมแห้งนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วนะฮะหลุมเปียกหลุมแห้งแต่ว่าให้ดูว่า
ก็
เวลาเข้าไป ในพื้นที่ที่เราไม่สามารถที่จะ แบก ขยะอะไรลงไม่ได้แต่ที่เดี๋ยวนี้เขาก็
ใช่ ใส่ถุงดำมาออกไปทิ้งข้างนอกดีกว่าใช่
ใช่ใช่ ลำดับต่อไปก็จะเป็นส้วมหลุม นะฮะส้วมหลุมอันนี้สาธิตได้ดูเลยนะฮะ
ตั้งอย่างนี้
แต่เอาเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่
ไม่ได้ <laughs> มันก็ต้องมีอะไรล้อมหน่อย
เปิดขนาดนี้นะฮะ มี
ใช่เป็นเหมือนเป็นค่ะเป็นใบบงใบไม้
มันต้องมีแต่ทีนี้อยากให้ลูกเสือให้รู้ว่าสภาพแบบเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่
ขุดหลุมต้องลึกกว่านี้นะครับแล้วก็กบเป็นรอบๆไป
นี่ในลักษณะที่ไปตั้งค่ายแขจริงๆเขาก็จะใช้วิธีการแบบนี้แล้วก็
นะครับ ใช่ใช่ เพราะเราเคยทำแล้ว
<laughs>
ไปงานชุมนุ
ใช่
มที่ ที่นครศรีอะไร
สุราษฎร์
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 สุราษฎร์ธานี
สระแก้วก็เคยทำ
ธานี นะครับก็ทำส้วมหลุมกันมาแล้วนะครับแต่ทำดีกว่านี้นะ มาตรฐานกว่านี้
แล้วก็มาถึงใช้เสร็จแล้วก็กบ
ดินข้างหลังดิน
ใช่ต้องกบเป็นรอบๆไป
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะมี
ใบไม้
ปูนขาวโรย
กันแมลงกันอะไร
จริงๆแล้วบรรยากาศก็คือจะ มีผนัง
ใช่ค่ะเป็น
โดยใช้พวกผ้าใบ
ก็ได้
นะครับเสร็จแล้วก็มาปิดไว้แล้วก็มีการดึงธงขึ้น ธงแดงแล้วมีคนอยู่
ถ้า เอาธงลง
ถ้า เอาธงลงแสดงว่าเข้าได้
เข้าได้คือว่างอยู่
ว่าง นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบลักษณะเป็นส้วมฝรั่งนะฮะเป็นส้วมฝรั่งก็นั่งสบายกว่านู้นหน่อย อันนี้ส้วมหลุมแบบไทย
อันนี้ไม่ใช่เครื่องเล่นอะไรสักอย่าง <laughs> นี่คือส้วมนะ
ใช่ คือ
ครูหมู
ไม่ใช่ฐาน
ไม่ใช่ฐาน
ไม่ใช่ฐานนะ
ไม่ใช่ฐานเสี่ยงภัย
อันนี้เป็นที่เก็บ
เก็บของเสียเนี่ยเขาก็จะใส่เข้าไปตรงนี้
ของเสีย สวมเข้าไปเลย
นี่เขาจะสวมไปตรงนี้
ลองสวมด้วย
ครับเดี๋ยวไปสวมข้างหลังนะ ปึ๊บก็สวมเข้าไปตรงนี่เข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ
ครับ
อย่างนี้
อันนี้แล้วแต่สะดวกก็ของใครเท่าไหร่ยังไง
จะทิ้งยังไง
เนี่ยบางคนก็แบบสะดวกนั่งอย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้แล้วขาพาดอย่างนี้
ไม่ตรงค่ะออกจากนอก
เนี่ยนะครับ
ถุงดำค่ะ
อะฮือนะฮะลักษณะนี้แล้วก็ทำหน้าฟินๆนะครับ
ใช่แต่ความจริงแล้วมีอันนี้ก็มีเหมือนกันมีผนังรอบ
ใช่ แต่ก็มีนี่นะต้องมีที่ทิชชู่กระดาษทิชชู่
ด้าน
นะครับแต่ถ้าเป็นของไทยก็จะแบบเด็ด
ส้วมหลุม
แบบเด็ดหรือไม้ อะไรหวีเป๋
<laughs> ใบไม้ก็ใช้ได้
นะฮะเนี่ยก็ทำความสะอาดได้นะครับ
ต้องมีกระดาษทิชชู่นะอันนี้
แต่ก็เนี่ยต้องมีผนังนะไม่งั้นลมพัดมาอย่างนี้นะฮะ มันก็จะรบกวนกันเล็กน้อย
มันก็ จะย้อนขึ้นมาหาเรา
ก็ย้อนมีย้อนบ้าง
แปดแปดแปด
<laughs> นะก็เป็น หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
อันนี้คือวิธีการมาสาธิตให้ดูก่อน
ใช่ใช่หรือใครที่ว่าโอ้โหมันใกล้ชิดเกินไปแล้วก็นั่งลักษณะนี้ก็ได้นะครับพิงอย่างนี้ก็ได้แต่ก็ระวังลงนี่นะฮะ
เพื่อ ทีนี้ก็ได้ ต้องลงนี่เท่านั้น
ต้องลงดูนะ
หรือถ้าใครจะเอาไอ้ส้วมหลุมมาขุดตรงนี้แล้วก็
ครับแล้วก็ถ่ายเบาก็ได้ครับ
กบเป็นชั้นๆไป นี่ จะทำให้ดูเหรอ
ไม่ทำฮะ แต่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามันฉุกเฉินมันในนี่จริงๆที่จำเป็น
ในลักษณะที่ไปจำเป็น
จริงๆ
เวลาไปใช่ค่ะ
ที่จะต้องสร้าง นะ ถ้าเป็นพวกป่าไม้แล้วเขาจะประมาณนี้
ใช่อย่างนี้ค่ะ
เขาขุดเอาจอบไปหนึ่งเล่ม
เข้าป่าจอบอันนึง
เข้าป่า
แล้วก็มีไม้กับใบไม้พอ
อาจจะเจอหมูป่าอะไรเงี้ย
ฮะ
ฮะ เอาฐานสุดท้ายครับจริงๆแล้วมันมี5ฐานนะ
เรายุบรวมหนึ่งฐาน
ยุบรวมเพราะกลัวทำไม่ทัน ก็ยิ่งให้มาน้อยๆอยู่
แต่ มี
ในช่วงนี้ก็มีฝนละอองลองปล่อยๆ
ให้ระวังเรื่อง ให้เน้นย้ำเรื่องเสื้อกันฝนด้วย
เหรอ
ใช่
ต้องขนาดนั้นเลยอ่ะ
เรากลัวไง
กลางคืนโหเมื่อคืนนี้หนาว
เดี๋ยวเด็กไม่สบาย เมื่อคืนนี้24 องศานะคะ
หนาวครับตะคริวจะกิน
ใช่
เมื่อคืนนี้
ใช่ ขนาดห้องไม่มีแอร์นะห้องพัดลมนะห้องเราบนห้องพัดลม
ใช่ห้องพัดลมต้องลุกขึ้นมาปิดพัดลม
พัดลมเอามาคนละตัวตัวแค่นี้ปิดทุกคนเพราะว่ามันหนาวมาก
อันนี้ร้านขายไก่ย่างไง
ไม่อันนี้ฐานของหนุ่มนะ
ก็เป็นฐานอะไรครับจารย์หมู
ใช่ อันนี้เป็นฐานสูทกรรมค่ะ
สูทกรรมก็คือการประกอบอาหารนั่นแหละฮะ
ใช่
นอกทำไมไม่บอกว่าเป็นวิชาทำอาหารไม่ใช่เขาว่าสูทกรรมมันมีเรื่องของการถนอมอาหารด้วย
ใช่ค่ะถนอมอาหารประกอบอาหารใช่
วิธีกา รล้างอะไรทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าสูทกรรม
ทุกอย่าง ใช่
นะครับก็
มีการเก็บอาหารสดอาหารแห้งเก็บยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ผักยังไงเก็บยังไงให้มันสดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ผักเก็บยังไงให้สด ถึง3 วันที่ในระยะเวลาในการ
ใช่ นะครับอันนั้นก็คือเป็นวิชาของมัน
เป็นวิชาค่ะ
นะ วิธีการปรุงอย่างเงี้ยนะมันมีตั้งหลายหลายวิธี
ใช่ หรือเก็บให้มัน โดยวิธีการตากแห้งอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่นะครับ
ถนอมอาหาร
มีทั้งย่างมีทั้งปิ้ง
ต้ม
ต้ม
ค่ะ
หุง อุ่นอะไรต่าง
หุงกับต้มทำยังไงให้ออกมาเป็นได้ทั้งข้าวทั้งกับข้าว
ใช่ใช่
ทำในครั้งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
นะ อันนี้ก็เลยรวมระหว่างฐานเตาแล้วก็สูทกรรมมาด้วยกัน
ค่ะอันนี้เป็นเตาลอย
เนื่องจากว่าโหดินค่อนข้างแข็งครับ
ใช่
ก็จะขุดเตาโชว์ก็
ก็อะไรอยู่ <laughs> แต่บนเตาลอยนี่เราก็มีอันนี้นะคะ
กระไรอยู่ เป็นสามเส้าก้อนเส้า
เป็นสามเส้าใช่เป็นก้อนเส้าอยู่ นะคะเป็นสามเส้า
นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเตาลอยเพื่อทำไมต้องทำเตาลอยหนึ่งสะดวกของการใช้งาน
ใช่ยืนทำก็ได้
สอง ถ้าช่วงหน้าฝน มีน้ำ มีฝนตกน้ำหลากอะไรมาเนี่ยเตาเราก็ปลอดภัย
ถ้าเป็นอยู่กับพื้นธรรมดานี่คือก็จะใช่จะจุดไม่ติดด้วยเพราะว่ามันชื้นจากข้างล่างขึ้นมา
ท่วม ใช่ ใช่ครับ นะ
ก็จะมีที่เก็บฟืนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะมี4ฐานประมาณนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรียนวิทยากรที่ทำหน้าที่ในการเข้า
เข้าประจำฐานเพราะว่ามีชื่ออยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ประจำฐานเนี่ย ก็หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาท่านจะได้พูดประมาณสักฐานหนึ่งก็ประมาณสัก8 นาที
ค่ะประมาณ8
นะ8 นาทีท่านเตรียมข้อมูลมาหน่อยอาจจะ ถามพอพูดไปแล้วหรือจะถามระหว่างที่อธิบายไปก็ได้
ได้ค่ะ
นะครับลูกเสือก็จะได้มี อะไรได้ความรับความรู้อะไรเพิ่มเติมจาก ตรงนี้ไปจริงอยู่ว่าที่บ้านน่ะเขาไม่ต้องมาทำอย่างนี้แล้วลูกเสือเนี่ย
มีการ ใช่
ทำอะไรนักหนาย้อนยุค
แต่ความจริงแล้วมัน
คือ มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานของชีวิตว่าตัวคนเราจะอยู่รอดได้ก็ต้องรู้จักพึ่งพาตนเองก่อน นะฮะ วันหนึ่งไม่มีไฟฟ้าวันหนึ่งไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะเอาตัวรอด
เอาตัวรอดได้
ได้โดยพื้นฐาน เป็นเบื้องต้นเลย
หรือ อาจารย์ประจำฐานอาจจะแบบให้เขาได้มาลองจับหยิบจับลองนั่ง
ได้ ใช่
ส้วมลองเข้า
เนี่
ทำเต็กทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ยว่าดูคลิปเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มีไอเดียเพิ่ม
ใช่เอามาบอกเราได้นะคะ
เฮ้ยเราไป เราซื้อเนื้อไป 2 กิโลดีกว่า
ได้เลย อ๋อในดีเลย
ใช่ไหมให้เด็กชิมกัน
<laughs>
อะไรลักษณะนี้
เฉพาะซื้อเดือนนี้ก็หมดไปหลายตังค์แล้ว
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ตอนนี้ลอง การลองแพนดูท้องฟ้าในตอนนี้ฮะ นะฮะก็จะครึ้มๆอย่างนี้ครับ ก็ไม่รู้จะลงเม็ดหนาเม็ดบางยังไงนะฮะ ก็ให้ท่านเตรียมนะฮะตอนนี้อากาศก็ประมาณผมว่านะประมาณผมว่าต่ำกว่า30
ประมาณ27 28ค่ะใช่
ผมว่านะ
เย็นอยู่ค่ะเย็น
อากาศก็ค่อนข้างเย็นแล้วมีลมพัดอยู่นะครับ
เย็นมาก แล้วก็มีฝนด้วย
มีปล่อยๆมา
ใช่มีนิดหน่อย
เป็นเหมือนแบบละอองเหมือนแบบน้ำค้างลงแรงอ่ะ
<laughs> ก็แรงอยู่
ใช่ไหมเป็น มันเป็นก็เป็นน้ำค้างแรงเพราะนั้นเพื่อสุขภาพนะครับก็เตรียม ไอยาของเราก็เตรียมมาอยู่แล้วล่ะนะครับก็ไอ้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับยารักษาโรคส่วนตัวอะไรต่างๆก็ให้ท่านเตรียมมา
ให้ดูบรรยากาศบนฟ้านี่
ใช่แล้วก็มีต้นไม้ก็จริงครับมันก็ดูแรงๆหน่อย ก็เตรียมหมวกอะไรที่มีปีกกว้างๆนะครับเผื่อมา ปิด ใครจะเอาโม่งมาใส่อะไรเงี้ยก็ได้นะถุงแขนเนี่ยนะเขาเรียกอะไรปลอกแขน
ปลอกแขน
ถุงแขน
หนูแนะนำว่าเป็นปลอกแขนก็ได้นะเพราะว่าอาจารย์จะเป็น
ปลอกแขนถ้าจะใส่แขนยาวเลยก็ร้อน
ใช่ค่ะเรามีเสื้อให้ตัวหนึ่งนะ
นะ เสื้อแคมป์
มีเสื้อแคมป์ให้หนึ่งตัว
ใช่
สีน้ำเงินนะ
สีน้ำเงิน
ค่ะ
ท่านใดที่มาค่ายคราวที่แล้วก็นี่ฮะ
ปีนี้ปีที่แล้ว
ก็เอามาใส่โชว์กันนะครับโชว์สำหรับคนที่ยังไม่เคยมา
ใช่
ก็จะได้เสื้อ
หนึ่งตัว
ค่ายของเราด้วย1 ตัว
ใช่ เด็กก็จะได้แบบเรานี่แหละแต่คนละสี
ใช่คนละสี
ใช่ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ยังมาไม่ถึงค่ายนะครับแล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวที่จะออกจากบ้านมาที่นี่นะครับ
อืมค่ะ
นะฮะ
มีแค่นี้แหละค่ะ
เราสองคนลากันก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ